สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็จะมีเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วนะครับผมวันนี้จะเล่าเรื่องอะไรดีอย่างไรติดตามคลิปนี้ต่อเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่า สาเหตุที่เราเนี่ยขายประกันชีวิตให้กับลูกค้าไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับ ผมดูแล้วนะครับจำแนกมาให้ง่ายๆนะครับมีแค่สองสาเหตุหลักๆเลยนะครับ เรามาดูนะครับสาเหตุแรกที่เราขายไม่ได้ก็คือ สาเหตุที่หนึ่งนะครับก็คือ ลูกค้าเนี่ย ไม่วางไม่ไว้วางใจตัวแทนนะครับ หรือก็คือพูดง่ายเลย ไม่เชื่อมั่นไม่เชื่อใจนั่นเอง ตัวแทนอาจจะเปิดใจลูกค้าไม่ได้เปิดใจไม่ผ่านนั้นลูกค้าก็ไม่ทำประกันนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆเลยนะครับอันแรกเลยนะฮะ เปิดใจไม่ผ่านยังไงก็ขายประกันไม่ได้ครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย นะสาเหตุที่สองนะครับก็คือว่า ลูกค้าอาจจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องทำประกันชีวิต นะครับทำไมลูกค้าเขาถึงจะต้องวางแผนป้องกัน นะเกี่ยวเรื่องของภัยที่มันจะเกิดขึ้น นะครับกับเขาและครอบครัวในอนาคตดังนั้นตัวแทนนะครับประกันชีวิตอย่างเราๆเนี่ย ต้องมีความรู้ต้องมีความมีความเป็นมืออาชีพสามารถที่จะนะขายความคิดลูกค้าก็คือ มีไอเดียในการที่จะไปบอกลูกค้าว่า เฮ้ยคุณลูกค้าครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเรา นะเจ็บป่วย นะครับเราต้องวางแผน นะครับอย่างไรถ้าเกิดวันนี้เราจากไป นะเราไม่อยากให้คนข้างหลังเดือดร้อนเนี่ยนะครับเขาจะต้องป้องกันอย่างไร ดังนั้นเรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันถ้าวันนี้ตัวแทนไม่สามารถที่จะนะครับไขกุญแจ นะหรือว่าขายไอเดียลูกค้าได้เห็น นะครับความสำคัญของ นะครับการทำประกันชีวิตเนี่ย มันก็ จะขายประกันไม่ได้นะครับนั้น เราในฐานะตัวแทนต้องเข้าใจเรื่อง